สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC มาค่ะ มาต่อนะคะ ต่อที่ช่องอุ้มบุญนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆค่ะ วันนี้ มาเข้าโรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ อากาศก็ร้อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสุจิตา สาวอุ้มอยู่ด้านนู้นนะคะ อยู่กับพี่ปีค่ะ สาวอุ้ม สวัสดีค่ะพี่ต้น มาค่ะ มาเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ มาเด้อ มาเด้อ เด็กๆก็มาเข้าโรงเรียน หลังจากไปหาหมอมาแล้วก็มาเข้าโรงเรียนล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอารีรัตน์ สาวอุ้มพี่น้องเอ้ย ไปหาหมอ ยืนเต้นถามหมอซักเดือซักเดือด พ่อถือเข็มหมอพี่น้อง <laughs> ดากยุบเลย <laughs> โอ้ย เห็นเข็มแล้วย่านเลยค่ะนี่ ขาอ่อนขาหมดแรง <laughs> ยืนล่อนี่เพิ่นแห้งเพิ่นหลายค่ะ ซักเดือซักเดือดอยู่เต้นแล้วเต้นอีก เห็นเข็มละขาอ่อนเลยพี่น้อง โดนฉีด โดนฉีดขาอ่อนเลยสาวอุ้ม ย่างกับมาหลังหมู่ค่ะ ตอนขาไปนี่ย่างออกน้ำหนาค่ะ <laughs> นึกว่าพ่อพาไปชู เต้นซักเดือซักเดือดอยู่เพิ่น มานะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องๆ มาเด้อค่ะเด้อ เด็กน้อยเด็กๆก็รออยู่นะคะ เด็กๆก็รอแม่ๆมา เป็นกำลังใจให้ วันนี้มา15เชือกนะคะ15เชือกสาวศรีจันทร์ไม่ได้มาค่ะ สงสัยคงจะไม่ค่อยสบายหรือยังไง หรือควรไม่ว่างก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ทำใจค่ะแม่ค่ายมีลูกสาวสองมีตัง ชอบแอบไปเล่นน้ำ สาวขี้ห่อนค่ะ สาวมีตัง <laughs> มีตังบอกมองนี่ละคือ โดนฉีดเลย สาวอุ้มขาอ่อนมาเลย เห็นหมอกับขาอ่อนละค่ะบ่ท่านได้ขีดดอกขาอ่อนแล้วเห็นหมอ หมอเขาใกล้ละขาอ่อนเลย ผู้บ่าวขาเหย้าเป็นจังได ถือเข็มเป็นจังไดน้อ อุ้มบอกว่าแค่มดกัด <laughs> แต่เสียวเฉยๆแค่มดกัด นั่นใช่เลิกห้องหาพอแล้ว วันนี้อากาศก็ร้อนนะคะ เพิ่นว่าฝนสิเริ่มมาแล้วพายุสิเข้า ต้องเตรียมความพร้อมนะคะที่บ้าน <laughs> กลัวพายุเข้าค่ะ ย่านฝนพี่น้องเอ้ยย่านทั้งฝนทั้งลม ร้อนค่ะร้อนร้อนร้อนมากเลยนะคะ แม่ๆท่านใดอยากแวะมาหาน้องๆก็ได้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องๆ สวัสดีค่ะ คุณตัวโน้ต มาเป็นกำลังใจให้น้องๆได้นะคะ คุณนายก็มานะคะ นี่คุณนาย นี่คุณนาย พี่ต้นน้องมีตังขีดวัคซีนอะไรบ้างครับ วัคซีน คุณหมอขีดวัคซีนรวมค่ะวัคซีนรวม มีหลายหลายโรคค่ะ คุณหมอขีดให้แล้วค่ะ ให้หมอขีดให้แล้วนะคะ วัคซีนรวม เห็นแต่เขาเขียนไว้มี6โรคหรือยังไงนี่แหละค่ะ ก็จะขีดอีกครั้งก็ปีหน้านู่นแหละค่ะ ชายเลิฟ พ่อแม่หายแล้วก็ร้องเลยนะคะชายเลิฟ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้น้องๆได้นะคะ ติดต่อ ID LINE แม่วอนเลยก็ได้นะคะ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้น้องๆ เบิ่งค่ะคุณ เบียดกันแล้วทั้งคุณหยอกกันแล้วเด็กหน่อย อย่าตีกันเด้อ โหดาวดาวรุ่นใหญ่เลยค่ะ ดาวพูน สักยันต์ให้แม่มูแล้วดาว เอา ดาวจะสักยันต์ให้แม่มูแล้วดาว น้องแก้วตาก็มานะคะ มิ่งก็มา นู่นผู้บ่าวมิ่งเราอยู่ด้านนู้นนะคะ ผู้บ่าวมิ่ง ชายเลิฟ เนี่ยค่ะสาวอุ้มสาวอุ้มเป็นจังไดสัมผัสสาวอุ้มก่อนค่ะมาสัมผัสมึง ให้สัมผัสแน่เป็นจังได ฮะ เจ้าเป็นจังไดแน่ไปหาคุณหมอ ค่ะ ที่บ้านเพิ่งฉีดวัคซีนรวมเหมือนกัน ฉีดวัคซีนรวมนะคะคุณหมอฉีดวัคซีนรวมให้ค่ะ สัมภาษณ์ก่อนนะคะ นี่ โอ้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 พี่เลิศ ไม่ยอมหันมาเลยนะคะ มาให้สัมภาษณ์แน่อุ้มเป็นจังไดคุณหมอจับดากเป็นจังไดแน่นอน <laughs> อันนี้พี่เลิศรักนะคะพี่เลิศรักวันนี้พี่อ้นมาคุมนะคะ พี่อ้นมาค่ะวันนี้ ส่วนด้านนู้นก็เป็นเฮ้ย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  โอ้ยน้อง นั่นนั่น ลูกสาวก็อยู่บ่เป็น สิเตะดินใส่แม่อีกคือกัน โอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวแม่แม่ก็มา พี่เลือดวันนี้พ่อไม่อยู่นะคะพ่อตื่นกับแม่ แม่อั้น เป็นหยังเป็นหยัง <laughs> สร้างงับมือ โอ้ย <laughs> สร้างงับมือสร้างงับมือ เก็บแห้งบ่ล่ะเก็บแห้งบ่
ขากอดมีอยู่นั่นขากอดที่นั่น มันกัดเนาะเนื้อมันก็แตก
ฮะเนื้อแตกออกไปหาหมอติ
ขากอดมีอยู่เดี๋ยว
พ่อโมเมนะคะเอาอาหารป้อนแล้ว
นมเม็ด
เผอิญเป็นโอ้นมเม็ดป้อน
นมเม็ด เล็บแล้วมันแขว
เล็บแตกเลยติ
แขวมันนั่นแล้วยำเอาอ่ะ
โอ้กัดเอา
อยากเบิ่งโอ้ย
<laughs>
ต้น แค่ต้นเมื่อย
เดี๋ยว จะพาไปหาหมอนะคะ
วันหนึ่งเราตกใจหมดเลยเว้ย
ตกใจมันข่อยเสียงห้องข่อยก็ตกใจแล้ว
โอ้แม่นมือแตกกันทีขาดด้วยว่ะ
อนามัยก่อนแล้ว
แม่โมเมนะคะ
หิวเนี่ยสร้างท้องน้ำเนาะกำลังหิว
หิวหิวแล้วพ่อเอาอาหารไปป้อนค่ะป้อน
อะไรว่างให้สร้างกินก็ได้นะให้ป้อนสร้าง
ข่อยนึกว่าแต่หยังไม่เสียงตกใจอยู่
จะได้ไปยัดเข้าปากยังค่อยให้มันได้ไปหย่ำมือ แต่ละ
ดาวเป็นตัวอย่างแล้วย่าประกันเพลอยู่มันสร้างกำลังหิวสร้างไม่ได้กินเนาะ
สร้างว่าได้กินมันก็อยากเนาะ
โอ้ย
เก็บแห้งบ่ล่ะ
ขาดมือแตกเลยเนาะ
มือแตก
มือขาดเลยเร็ว
โอ้
ย่าขึ้นไป
เดี๋ยวไปหาหมอก่อนนะคะ
พอดีพอหมอมาพอดีเอา
หมอ โอ้โหตกใจหมดเลยนะคะ
สร้างไงก็สร้างหน่อยก็คือกันบ่
เดี๋ยวก็พาไปหาหมอนะสร้างไงแม่นเดี๋ยวสร้างไงเท้าออกบ่ท่านกัน งับมือนะ
มือขาดได้เร็วแค่ตัวกระดูกว่าหักก็ว่ากระดูกก็ยังคนเร็ว
เออ
ไป
แต่ละคนมีแต่
<laughs> มีแต่เรื่องแต่เรา
เราคอยถือฝาอย่างนี้
แล้วใครจะคุมแม่โมเมล่ะทีนี้
เดี๋ยวตาเสียมได้อยู่ปลูกไปแล้วเป็น
ฮะ
บ่แม่นพ่อก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังขันไปป้อนเข้าปาก
ยังดอก
โอ้
พ่อพ่อมันงับเอาเลยจังซี่งับ
นึกว่าแต่อาหารเออนึกว่าแต่อาหาร
นึกว่าแต่อาหารเขาก็งับ
เออก็เอาคือว่าเอากล้วยให้เห็นบ่ล่ะบัดนี้เอาใส่ปากไอ้ก็คือคนเฮาล่ะมันกัดแล้วมันก็ว่า
อ่ะ เออ ใส่ปาก
งับ
ต้อง
เออ
ว่าแต่ของกินเนาะ
งับ อ่ะสร้างกะยำอย่างเดียวเลยเนาะมันสิฮู้อีหยังเนาะก็คน
เออ งับที่นิ้ว
ไปไปเขียวพาเราไปพาเราไป
แมนค่ะ คุณหมอสิพาไปติ
คุณหมอสิพาไป
โอ้พอดีคุณหมอมานะคะคุณหมอจะพาไปอนามัยติ นี่โรงพยาบาลนี้ก็มีนะแต่ว่านี่ โรงพยาบาลที่อยู่อันนั้น
มาเอาโต๊ะออก
ตกใจไม่ค่อยเสียงห้องคนว่าแต่อัน แม่โมงับมือพ่อนะคะ
บอแล้วว่าอันเอ้ยเอาเด้อมาล้างแผลแน่อันสร้างงับมือสร้างหนีบมือพนันที่เขาก็ว่าแต่มันทะเลนซื่อๆไปบุ คักก็ห่วงคักก็ข่อยอีกวัน แต่ละคนโอ้
เสียง
จะเป็นลม
เวลาป้อนนะคะบางทีมันก็ขนาดช้างเราเองเราก็ยังพลาดได้นะคะ พวกเขาตัวใหญ่เขานึกว่าเป็นอาหาร
ดีกีกันแบบ
แม่ไม่ได้ตั้งใจ
อย่าว่าแต่ตัวใดถอดรอกอะหนาวเบิ่งถอดทันทีมาทั้งใจเบิ่งถอดมันก็ชัก
บ่ได้ตั้งใจบ่คิดว่าสิเป็นมือพอ
คนเคยก่อน
นิ้วเดียวค่ะ นิ้วเดียวค่ะ
แถวของ
เพราะว่าแกเคยป้อนนะคะ ก็ไม่เป็นไร
ขาดเป็น
มันใหญ่จน
ไปหาหมอแล้วนะคะ หิวค่ะ แม่โมแม่โมหิว
เขียวสร้างเนาะเขียวใหญ่เขียวโต
แม่โมหิวค่ะ หิว
บอสบ่แม่นก้อยอยู่นะ
เพิ่นเอาอย่างก็เอานมเม็ดติ
น้ำเม็ดน้ำเม็ด
โอ้นมเม็ดให้กินค่ะพี่น้อง แล้วนมเม็ดก็ชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ
โอ้ เราเอานมเม็ดป้อน
เออวันน้ำเม็ดก้อน
เออ
ป้อนมันนม
ใส่ปากเลยนะ
เออก็ต้องเอาเขาเลิกๆบัดนี้มันก็เข้าไปถือแขวเขาละมั้งนี่
เอาน้อย ยื่นเข้าไปข้างใน
โมเมไม่ได้ตั้งใจนะ
ไปอนามัยไปอนามัย
เดี๋ยวพ่อก็หายแล้วโมเมไม่ได้ตั้งใจ
โมเมบ่ได้ตั้งใจดอกลูกนมเม็ดมันนมเม็ดมันเม็ดน้อย
นมเม็ดมันเม็ดน้อย
นึกว่าแต่เม็ดนม
น้ำเม็ดมันเม็ด
เห็นนิ้วมือพ่อนึกว่า
แม่นเห็นนิ้วมือพอนึกว่าแตะเม็ดนม
เอาอันนั้นมาล้างแผลเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็เว้าหน้าตาเพิ่นก็เบิ่งหน้าตาแล้วอยู่หน้าตาแล้วจืดหมด
ก็ตกใจให้กัน แม่ค่ายให้แม่เมสองหวี เดี๋ยวโอนให้จากคุณสุจิตา
ก็แน่ว่าทางนี้
โอ้ยก็นึกว่าตาอาหารเนาะเออนึกว่าเห็นนมเห็นมือพอนึกว่าตาอาหาร
อันนี้ว่าสั่งหนีบมือเนาะ
<laughs> สร้างหนีบมือ
เออก็นึกว่าสั่ง
บ่นึกว่าแต่หนีบใส่กับอันเล็ก อันเฮาก็บ่ได้คิดว่าสิอัน อ๋อ แม่โมคิดว่านิ้วมือคือนมเม็ด <laughs> ค่ะ แม่โมไม่ได้ตั้งใจแล้ว
เห็นเล็บพ่อพูดพี่น้องว่าแต่นมเม็ดก็ยำมาเลย
<laughs>
แต่ละคน สีขาวคือกันกับนมเม็ด
หิวตาลายค่ะ อยากแม่โมอยาก เอาไปให้แม่โมทำแม่เพิ่นว่ากล้วยสองหวี
เห็นกล้วยสองหวีโมเม่
<laughs> พี่
มือ
คุณสุจิตา
แต่ว่าหันตีคือกัน คือล้อมจะสี่คือกันแต่มันหัก
โอ้ย
ล้างเด้อในถังน้ำในถังล้าง
ว่า เห็นมือพอว่าตะนมเม็ดนะ
อ๋อ อันนี้นี่
โอ้ยเบิ่งตาเบิ่งพอไปหาหมอละเด้อตาละห้อยละนี่
ป้อนไปห่อนึงอะไร
หนูขอโทษค่ะ นมเม็ด <laughs> ไปหาหมอแล้วนะคะ ไปหาหมอแล้ว คุณหมอมาพอดีก็เลยพารถคุณหมอพาไป ขอบคุณคุณหมอนะคะ รถคุณหมอพาไปพอดี คงจะไปที่อนามัยค่ะอนามัย
จัดให้นะครับ
เออ นี่กล้วยนะ นี่กล้วย
กล้วยครับ
<laughs> ไม่ใช่มือพ่อ
จะขี่จะก้อยจะปลอดภัย
พ่อเพิ่นกะสิอ้าจังสิล่ะพ่อเพิ่นกะสิยื่นเข้าไปน้ำปาก
มันนี่ ยานเม็ดน้อยเพิ่นยันบ่เข้าปาก
ยาเม็ดหน่อย เพิ่งเข้ามาพ่อคุณเจ็บมากไหมคุณก้อย รอค่ะแม่ค่ายพ่อคุณก็ยังไม่รู้นะคะต้องให้คุณหมอดูก่อน
ดาวมันเฮ็ด แล้วมันเจอขยะดาวมันกำลังหิว
ไปให้คุณหมอดูก่อนนะคะ นมเม็ดเป็นเหตุสังเกตได้
นี่บอกคุณพีกไปเด้อบาทเอง
เอ้ยพ่อใหญ่พีกเด้อน้องมิ่งเด้อเท่นี่
ป้อนน้ำปากนี่เด้อ สุดท้ายเพิ่นแนวกินไปออกก็
กินบ่ทันได้เพิ่น
ตัวปั้นกบเลยนะ
โอ้ยเนาะ2-3 วันมานี่ทำไมมีแต่เรื่อง
เนื้อมันอุ่น สามารถกระดูกแตกหรือว่าอย่างแต่ว่า
ไปบ้านกระดูกแตกแท้ว่ะ
เนื้อมันอุ่นน่ะ
ดูน้องดาวนะคะน้องดาว โอ้ยอาจารย์นั่นก็อยากเบิ่งโอ้ยมือหน่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อะไรไปยัด
ต้องให้น้องมิ่งสอนเพิ่นมา
ดาวไปยัดมวยเปลี่ยนไปเว้ยมากิน
น้องดาวยังไปญาติเขาอีกโอ้ย
โอ้ยแต่ละคนเนาะ
จากคุณสุจิตาเอากล้วยให้โมเมสองใช่ไหมเมื่อกี้
จ้าให้แล้วให้แล้วสอง
ลงมาอาบน้ำ
<laughs> โจรขโมยกล้วยค่ะ หนูหิวหนูหิว เอาให้น้องพลอย2 หวีโอ้น้องดาวพอว่า คุณพลอย
พี่พลอยมันเนาะ
จ้า2 หวีเบิ่งขโมยค่ะขโมย
เอาพี่พลอยเซฟเอาไปให้ดาวสองหวีจากพี่พลอย
โจรลักกล้วยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาไปใส่ปากสร้างซะ
เออปวดปาก
ให้เอาให้อันดาวอายแห้งๆแล้วก็เอายัดเข้าไป
เอาใส่อันนี้บีเดี๋ยวสิปาดให้ย่างดี
<laughs>
จะค่อยกินง่าย
จ้าเดี๋ยวโอนให้ค่ะขอบคุณนะคะ ก็ โจรลักกล้วย
พ่อเสมพี่วาสนา พี่วาสนาอยู่ผาสุกให้กล้วยแม่ตาย500คะแนน แล้วก็ทำบุญผ้าป่ากับแม่สม100คะแนนแล้วก็ให้เสียมิ่ง100คะแนน
หลักๆแล้วค่ะคุณ
เอากล้วยไปให้น้องมิ่งแน่ร้อยนึง
อยากแห้ง
พอพี่
<laughs> เดี๋ยวพ่อสิมกำลังไปหาอยู่นะคะ ไปล้างอยู่ค่ะ อยากแห้งอยากแห้งแล้ว น้องดาวกระได
ของแม่ตายของแม่ตาย10 ปีนะไปเลย
ไปตายคิดดี
จ้าจากคุณพี่วาสนา
กูกำลังนอนเห็นพระอินทร์
<laughs>
นอนกันมารับที่ดีนอนไปเอาอ่างอ่างโว้ย
จากอหย่างดอกเนอเสียง โกกากโกกากข่อยก็ตกใจคือกัน
เอามาเอาหน้ามาล้างแผลแน่หนาแล้วก็เหลืองเหมือนกับไอ้ตอนนี้เป็นที่อย่างตัวคือที่ได้ล้างแผลเข้ากันนึกว่าโซมันหัดมือ ปัดฟังไปเพิ่งมาสั่งมันอยากมือ
เด้อ ตอนถ้าไปอ่อยมากเขายังมันหัวกับปอนนมมันไปถุงนึงแล้ว
<laughs>
ย่างไปพูดไปนี่กลับมา
เดี๋ยว เสียงสูกันนะคะเสียงเว้ากันค่ะเว้าเรื่องพ่อคุณว่าจังไดก็
ทั้งลิสนทั้ง
ไหน
อยากหัวแหม
ถ้าไปแก้อ้อยมาเห็ดปอดโมมี่ไปแล้วห่อนึงนมเม็ด
ใช่ เด้ของน้องดาวนี่มา
ของน้องดาวสองหวีได้เลยเด้อค่ะพี่
จ้า
ปัตตันนี่ถ้าไปตัดอ้อยย่างคุยโทรศัพท์กลับมาหาทาง
พ้อย แม่ไข่ออกมา ตอนนี้กำลังหิวกำลังหิวเศร้าอยู่หูบ่
แป๊บเดียวเอง ว่าสร้างกัดมือ
ของดีนี่จัดให้น้องดาว
นี่นะคะนี่ รอตั้งนานวันนี้ไม่มีใครไลฟ์เลย ไหลอยู่นะคะไหลอยู่นะคะ
ตะกร้าก็บ่เปิด
คุณป้าประภัยสองหวี
เพิ่มใช่ไหมเมื่อเช้าป้าประภัยก็มาแล้วนะ
สองหวีนี่เพิ่นว่าสองหวี
ป้าประภัยจะเพิ่มใช่ไหมคะ พอเสมนับเอาไว้กล้วยแต่40 ปีของเจ้าน่ะให้แม่ใต้น่ะ
ใช่
นี่ของพี่วาสนาให้มิ่งสอง
ให้มิ่งสอง
โอ้ยมองเมฆทองน้ำเน้นั่นเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังอยู่กับตาสุสาบนี่ก็ได้
อยากแบ่งให้แน่จักน้อยเพิ่นว่าแบ่งให้แน่
เจ้าก็เอาไปก่อน แต่จะไปเอาของปากเด้อยืนใส่มือ
โอ้ยผมว่าเป็นยาถูกพยานที่อันเนาะ
เออกินนะกัน
แหม แม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังอยู่ ก้นกระยานพี่อัน อันนั้นสร้างท้องเนาะก้นกระยาน
สร้างท้องก็อยากแห้งธรรมดาล่ะพี่น้อง
กัดขาคน
ย่างดู
ไปถั่วพระอูดเจ้า ดูหลายกัดขาแท้ โอ้สร้างก็เฮ็ดให้นี่ให้มีสีสันขึ้นตัวหลัง ๆเท่าไหร่เจ็บ มึงว่าเจ็บเฮ็ดงานได้บ่ต่อไปนั่น เจ็บเลยเจ้าบ่ได้
เพิ่มอีกเพิ่นว่าแม่ประภัยเพิ่มอีกสองหวี
ป้าประ ภัยสองหวีเนาะ
แบ่งแม่หมูกินน้ำค่ะ
เอากล้วยให้น้องแก้วตาสองหวีจากคุณพี่นิพเอทิพวรรณ
กล้วยแก้วตาสอง
แล้วก็เอาผลไม้20 ตะกร้า
ขอบคุณคุณ ซื้อหยังเกาะ
ทิพวรรณเอากล้วยให้แก้วตาสองหวี
ขอบคุณคุณทิพวรรณนะคะ
เอาไปให้พอรุ่นเลยพอเลิ่นทำงานดู เอาไว้โดนมันจะงงมา นี่ของพี่ทิพวรรณให้น้องแก้วตาสองหวี แล้วก็ผลไม้20 ตะกร้า แบ่งเพื่อนๆ
พ่อรุนนี้ไม่ใช่รุนนี้ใช่ไหมที่ว่าไม่สบาย
เออรุ่นทองใบ
ตาลุนทองใบค่ะตาลุนทองใบรุ่นนี้เราไม่ได้เป็นเบาหวานหรอกค่ะ
โอ้รุนทองใบค่ะรุนทองใบ นี่รุ่นนี้เพิ่นปกติดีค่ะนี่พ่อรุนนี่
เราเป็นแต่ บแมน เราเป็นแต่ความดันทุลันเมียสู้ง
โอ เราดันเมียโอ้
ดันเมียสูง
คนนี้นะเมียสีดุเมียสีดุ
คนนี้
เมียสีดุ
คนนี้ไม่เป็นไรนะคะมีแต่ความดันค่ะ
ของคุณทิพวรรณสองหวี
ปอดคุณนะ คุณแม่พ่อเสียเอากล้วยไปบ้านเนี่ย
อันนี้ของคุณวัฒนาอยู่ผาสุกให้แม่ตาย10 หวี
อ๋อนี่นะคะคุณวาสนา
ป้าพ่อเสียผู้ได้หลายกูไปส่งไม่ตายนะครับขอบพระคุณครับ
ฝากไว้ให้แม่แป้งข่อยน้ำแน่สองหวีแต่มือเศร้าเพิ่นสั่งไว้
ถ้าได้ยินเสียง เอาไปใส่มาเอาดิคอยก่อนขอประกาศเขาไปเอาดอกพยานที่กัน
<laughs>
อันนั้นสร้างท้องเนาะพยาน ไป
ของแม่แป้งสองหวี
เดี๋ยวก็ไปหาหมอเดี๋ยวก็หายแล้ว <laughs> คงไม่เป็นอะไรมากนะคะ ไปหาหมอแล้วค่ะ
20ตะกร้าจากคุณทิพวรรณ
ขอบคุณคุณทิพวรรณนะคะ เดี๋ยวแม่ๆก็จัดอยู่นะคะ20ตะกร้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เทศกาลกับพูดดาวอย่าไปสั่งท้องเขา
อืม <laughs>
โอ้ยพยานที่ยังจะน้อยเนาะ พ่อผู้ญาติอยู่
ผลไม้น้ำบอก
แม่ค่ะผลไม้ 20
ไอ้ เทศกาลนั่น
อีกหน่อยแม่แป้งก็จะท้อง แมนค่ะแมนค่ะ
เอาอ้นนั่นเพราะว่าเคยลืมไผพอมา500
อันนี้ของไฟตัวหนึ่งของไฟแม่แป้งกับพี่เดือนนั่น
แม่โอพ่อโมเมท้องนะคะพ่อคุณค่ะ คือเอานมเม็ดป้อนแม่โมเมแล้วแม่โมเม ก็ นึกว่าเห็นนิ้วพ่อคุณ เป็น
เป็นนมเม็ด
นมเม็ดค่ะ <laughs> ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนิดนึงค่ะ
เห็นขาวๆคือกัน
<laughs> คุณแม่ประภัยบอกว่าโอนแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้กินนะคะ ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินค่ะ อาหารก็ป้อนแล้วนะคะ ให้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ
อยู่หันหลังมายังขั้วใส่
บ้านแก้วตาไม่ได้เป็นอะไรค่ะ คุณพลอยบอกว่าโอนแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะพี่พลอย
อันนี้ไปเลยเรื่องนี้ ทักทายไป
นี่พ่อเสียมไปแล้ว ไปส่งแม่แป้ง
จะทายขอไปในขอย่านนี่
ฮะย่านนี่หยังโอ้ให้เพิ่นได้เห็นน้ำเจ้าคือจังสิย่านแห้งแท้ <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่เลื่อนสร้างง่าเจ้าก็เคยได้ขี่ย่างสร้างง่านั่น
สร้างง่าคนก็ชี้ดาวแล้ว
โอ้ขี่แล้วสร้างแม่เจ้าคือสิย่านแห้งแท้
สร้างดอกก็ชี้แล้วสร้างแม่ก็ชี้แล้วอันนี้สร้างท้องคอย
<laughs> สร้างท้องเจ้าบ่ทันได้ขี่ติ
สร้างผู้อื่น สร้างผู้อื่นคอยว่ากล้าคอยย่านกัน
เอ้ย แม่ฟ้าใสผสมพันธุ์แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่แน่นอนค่ะ ผสมพันธุ์แล้ว ต้องรอลุ้นไปอีกก่อนค่ะ
ฮะ
คือบ่เบิ่งกับเพื่อน
แมนอยู่กับพี่รุ่นทำไมไม่ดูเพื่อนบ้างเลยพี่รุ่นน่ะ
<laughs>
ไหนว่าเป็นเพื่อนเป็นเสี่ยวกัน
ตะเลินกลัวมากนะคะ ช้างงาก็จับแล้วเจอช้างท้องแล้วกลัวเลยค่ะ
ดาวตัวประหยัดยังกี่ลูก
ระวังเขากัดเอามืออีกแล้วนั่นดูแตกอีกยากแม่พ่ายไปหาหมออีกแล้วนั่น
<laughs> เออเออ เออ
น่าจะกอดซื้อเรา
โอ้ย
นั่นนะแม่สิกัดมือโอ้ยมึง
พี่ต้นเอานมเม็ดยัดใส่กล้วย ก็ได้ครับ
นะลงรุ่นน่ะ ไอ้เพื่อน
ย่ำไปนั่งน้ำกันหลับเพื่อนเฮ้ยหมอ
ผสมกับ
ย่ำไปสิละเพื่อนเจ็บบ่มึงเพื่อนจังหน่อยเลย
ช้าง
บ่ถามเพื่อนบ่ถามหยังเลยเลย
ช้างชื่อเจ้าสร้างเจ้าทัพก็ตัวใดก็ตะอ้นจ้างเจ้าทัพก็ตัวใดแม่ฟ้าใส นั่นล่ะซื้อจังใดนี่
มีโชคมีโชคพ่อของ
มีโชคมีโชคพ่อของเสี่ยมิ่งนะคะ
พ่อมันเสียมิ่งพ่อมันเสียมิ่ง พ่อเสียมิ่ง
ทับกับมีโชคพ่อของเสี่ยมิ่ง
เจ๊ของเจ้าเรายัง ตอนไหนพี่ฟังจะพา
<laughs> คุณก้อยว่าพ่อเลินไม่เคย นั่งแม่แป้งตอนท้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามานะคะเดี๋ยวแม่ไพ
ไม่ไพ่อยู่บ่
อยู่บ่
ไม่ไพ่ไปใส่หรอวะ
เดี๋ยวให้พี่อ้นต่อเด้อเพราะว่าเครื่องห่อนแล้ว
เราดันแต่เมียสูงเราบ่ได้ความดันสูง
เพื่อนเจ็บมือแล้วเอายามาล้างแม่งปะเบิ่งเฮ้ยเพื่อนเป็นไร
เออ
มันเป็นอย่างดอกมันเป็น
ถามเขาเนี่ย ที่นั่งนั่งกันแล้ววะไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน
เดี๋ยวต่อที่ช่องเลิศรักนะคะเพราะว่าช่องแม่ค่ายก็ไลฟ์มานานแล้วความร้อนสูงค่ะหน้าจอมืดเมื่อไหร่พี่น้อง
อยู่มันยังไม่ได้อยู่เนาะ
แม่ไผ่บยูค่ะแม่ไผ่บยูค่ะ
อ่อนไล่ต่อเลยอ่อน
ให้พี่อ้นไลฟ์ต่อนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องๆหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้เหม็นเที่ยแล้ว